นี่ค่ะผักนะคะ มันแม่พิมพ์มาให้ใช่ไหมคะ แต่น้ำพิมพ์ไม่ใช้ค่ะน้ำพิมพ์ใช้ความสามารถของเด็กจิ๋วค่ะ
ทำไมคะ
<laughs>
ใช้แม่พิมพ์เถอะค่ะเด็กจิ๋ว
ไม่ได้
อืมจะซื้อเครื่องมาทำไมคะ
ก็น้ำพิมพ์ใช้เครื่องไปเลยไง ก็ทำเองมั่งได้ไหมคะ แล้วก็จะทำให้ดูนะคะ
อ่าได้ค่ะ งั้นใส่แม่พิมพ์ให้อันหนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะทำสองแบบใส่แม่พิมพ์กับไม่ใส่แม่พิมพ์นะคะ
อ๋อดูว่าไหนสวยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้แบบไม่ใช้แม่พิมพ์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
จริงไหมคะ
มันใช่เหรอคะเด็กจิ๋ว
ก็เป็นเหมือนใบตอง
อ๋อ ใครเขากินใบตองกันคะเด็กจิ๋ว เธอตลกแล้วค่ะ
นี่จริงปะ
อืม ไหนโอ้สวยเลยค่ะสวยเลยค่ะ
นะคะ
เนี่ยใช้แม่พิมพ์สวยเลยค่ะ
อันที่ใส่แม่พิมพ์หรือไม่ใส่แม่พิมพ์สวยกว่าคะ
เอ่อ อันที่ไม่ใส่ค่ะ
อ๋อค่ะ ที่แบบพูดหมดรักหรือเปล่า
แต่ว่าอันที่สวยอันที่สวยเก็บไว้ดูดีกว่านะคะอันไม่สวยเอาใส่แฮมเบอร์เกอร์เลยค่ะ <laughs> ค่ะ โอเค อันสวยเก็บไว้ดูดีกว่าอย่ากินเขาเลย <laughs> ต่อไปทำอะไรคะ
ต่อไปนะคะเราก็ทำเนื้อมันค่ะที่ทำชีสชีส
อ๋อ
เอ
ชีต้องใช้เครื่องบีบใช่ไหมคะ
ไม่ต้องใช้ค่ะ
ฮะใช่เหรอค่ะ
ใช้ความสามารถอีกค่ะ
<laughs> อุตส่าห์ซื้อเครื่องมาค่ะจิ๋วขอขอขอร้องขอร้องค่ะใช้เครื่องบีบนั้นแต่จิ๋วนะ
กระแดะ นะคะกระแดะนะคะ นี่ค่ะคือป๊าป๊าเสียบให้นะคะเราลองไปไล่แชกๆดูนะคะ
สวยแน่ๆค่ะเด็กจิ๋วค่ะ โอ้สวยงามค่ะเด็กจิ๋วค่ะอุ้ยอุ้ยระวังทับค่ะ
นะคะ
อือหือ
เนี่ยเราได้เมนชีสแล้วค่ะแต่มันยาวเกินค่ะแล้วก็มุน แล้วก็ไปแปะตรงนี้ปะ
โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
นี่ต่อไปจะทำเราจะทำเนื้อกันเลยนะคะนี่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่พิมพ์อีกแล้วเหรอฮะ โอ้โห อ้าวเขามีแม่พิมพ์มาให้อ่ะใช้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อืม
ไม่ทันแล้วค่ะ
โอ้แฮมเบอร์เกอร์
เสร็จแล้วค่ะมาคือ
แฮมเบอร์เกอร์ไม่สูงส่งขนาดนี้คะเด็กจิ๋วกินยังไงคะ
กันในรูปเขาก็สูงส่งแบบนี้นะคะ
คะทำไมไม่ใช้แม่พิมพ์ปั๊มเนื้อคะปั๊มให้อันหนึ่งได้ไหมคะ
โอเคค่ะต่อไปค่ะป๊าอยากได้เห็ดไหมคะ
อ๋อเห็ดเอาค่ะ
นี่จากก่อนเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะลองปั๊มเนื้อกับเห็ดดูนะคะ เอ๊ะ แต่ ได้มาแล้วนะคะ เห็ดเล็กไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวต้องมีมีดช่วยนะคะ
ของใครจะสวยกันนะของที่ ใช้พิมพ์หรือที่เด็กจิ๋วปั้นเองจะสวยกันนะ
คอยดูค่ะยังไม่บอก
ของเด็กจิ๋วเหมือนกว่านุ่ม อ่ะของเด็กจิ๋วใส่แฮมเบอร์เกอร์เลยดีกว่า
<laughs>
ป๋าอยากกินของเด็กจิ๋วอ่ะใส่เลยค่ะ อ๋อตกลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะแฮมเบอร์เกอร์
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราปิดฝาด้วยนะคะบ๊ายบาย
กี่บาทคะแม่คะ
ให้เธอคนเดียวฟรีนะคะเธอเป็นพ่อฉัน
อ๋ออีกแล้วเลยคะอ่ะไม่ใส่จานให้หน่อยเหรอคะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
งั้นฉันขอไส้กรอกด้วยได้ไหมเธอ
เออไส้กรอกเหรอคะ ได้ค่ะ อุ๊ยลืมแกะเห็ดเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะเห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวทำไส้กรอกให้ค่ะใครจะรับไส้กรอกเพิ่มไหมคะ
อ๋อขอไส้กรอกย่างบนเตานะคะ
ใช่ค่ะ
ไหนก็ดูเห็ดสิคะเหมือนไหมคะ
นี่นะคะเห็ดค่ะ
เออพอไหวค่ะพอไหว
มาให้นะคะ
ปั้นเองเลยดีกว่าครับไส้กรอกไม่มีพิมพ์มาให้ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ทำอะไรคะเด็กจิ๋ว
ไส้กรอกค่ะ
อ๋อไปย่างเหรอคะ
เอาไปย่างค่ะ
โอ้โห
ย่างเสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกไส้เห็ดนะคะร้านนี้ ใส่ เห็ด นี่นะคะไส้กรอกใส่เห็ดค่ะ
โอเคค่ะ ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะไส้กรอกใส่เห็ดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
สวยงามเลยค่ะเด็กจิ๋ว
เห็นไหมคะฝีมือเด็กจิ๋ว ลาไปกันค่ะกับชุดเล่นแป้งโดเตาบาร์บีคิวนะคะชื่อยาวมากเลยนะบ๊ายบายตึ๊ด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